เสร็จหรือยังเนี่ย
มือมึงไม่คลิกเลยอะไรจับเป็นเมาส์เลยใกล้เสร็จแล้วครับคุณนนท์พอสั่งคัดปุ๊บจบปุ๊บเราเหมือนเดิมมึงไหว้กูเหมือนเดิม
เสร็จหรือยังเนี่ย ได้ครับพี่กล้วยได้ครับพี่กล้วยเหมือนเดิมเลยครับพี่
เคยไหมล่ะครับเวลาต้องทำงานดึกๆดื่นๆและรู้สึกง่วงเรามีวิธีแก้ง่วงยามดึก
เสร็จหรือยัง
มาฝากคุณผู้ชมครับ
เสร็จหรือยัง
ไกลยังพี่ไกลยังฮัลโหลครับพี่ป๊อกได้ครับพี่เหลืออีกประมาณ5
ไกล
sequence นะครับพี่
เร่งยังไงก็ไม่ขึ้นโหลดการ์ดแล้ว on ไปเลยรีบ
พี่ป๊อกจะคุยกับพี่
อ๋อไม่คุยตัดอยู่ฮัลโหลครับได้ครับพี่เดี๋ยวผมทำให้แป๊บเดียวครับคืนนี้ได้เลยตอนนี้ใกล้แล้วฮะสักครู่ครับพี่เดี๋ยวขออนุญาตทำต่อยังไงก็ไม่ทันแต่นี่ก็ดึกซะแล้วด้วยสิดึกอย่างนี้เนี่ยใครๆก็อยากนอนไหมครับเพราะฉะนั้นคนเรารักงานได้แต่ต้องรักสุขภาพด้วยนอนนะครับ
พี่เกี้ยว พี่เอ้ยพี่ต้องส่งงานพี่
ไปแล้วครับวือดร.สเตน ถึงแม้ว่ากายหยาบของเรานั้นจะหลับไหลไปแล้วเราก็ใช้กายทิพย์ของเรามาทำงานต่อได้ครับดังคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ตี 3นี้ต้องเสร็จครับ
นอนแม่พี่
แต่รู้ไหมครับว่าเรายังมีอีกวิธีหนึ่งครับนั่นก็คือทำให้ heart rate ของเรามากกว่า 60 ถึง 100 นั่นทำให้ร่างกายของเราสูบฉีดเลือดวิธีแรกครับลุกขึ้นมากระโดดตบครับ เราลูกเสือ
สองที
ของทีละลา ทนงองอา
เราเสือ
เราเสือ
สองทีเราโดอาสุจาเรื่องวัน
ของทีละลา ทนงองอา สุชาเจ้าวันเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไงพี่ได้ผลไหม
อยู่
ผมว่ามันต้องเร็วกว่าเดิมพี่เราเสือ
เฮ้ยเฮ้ยที่
สองทีลาลาเขาจะมาพวกเราจะเราเดินการไปผูกสบายตลอดกาล
ลาลา สุดมาหลอกยา
อ้าวไปไงได้ผลไหม
เอ้ย เอ้ย ที่ผ่านมาหัวใจอาจจะเต้นไม่เร็วพอครับเรามาทำให้ heart rate ของเราพุ่งทะลุสู่ทะยานแห่งความสดชื่นกันนะครับเริ่มได้เลยครับ
3 2 1 clear 3 2 1 clear 3 2 1 clear
โอ้ย
เฮ้ย
มันโคตรได้เลย <laughs> ยังสดชื่น
3 2 1 clear
วิธีแก้ง่วงอีกหนึ่งวิธีนะครับนั่นก็คือหาเรื่องคิดให้สมองเราได้ทำงานตลอดเวลาในเรื่องในอนาคตหรือเรื่องใน
พี่ไม่มีเวลาให้จิ๊บเลย พี่กล้วย เราเลิกกันเถอะ
เจ็บเจ็บ เจ็บนั่นชื่อพ่อกูนะขนาดชื่อกูเรายังจำไม่ได้เลยกูยังไปนอนหลับลงไงทีนี้
พี่กล้วย พี่กล้วย
อันนี้เขาเอาของมาคืนพี่ด้วย
รัก โอ้ กูซื้อให้จิ๊บตั้งแต่
เข้าใจพี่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 เข้าใจใช่
กู ปุงฟังกูก่อน มันก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับได้ทำงานต่อเลยจังหวะนี้แหละเราจะทำงานต่อเลยนะ
พี่เน็ตพี่คบกับหนูปะ
อ้าว ไม่ผิดใจนะพี่นะ
ว่าหักอกผมว่าจะเอาน้องผมไปด้วยโอ้โหถ้าเกิดชาติหน้าฉันได้
ไอ้เหี้ยพี่
กลับมาทำไม
ไอ้จิ๊บไปกับไอ้นนท์แล้วพี่
นนท์นะ
ครับพี่ไปกับผมไป1 ชั่วโมงเจอไอ้นนท์พี่
เอาละไอ้นนท์ถือเป็นโอกาสสุดท้ายของมึงมึงเอาเวลาไหนแอบไปฉอล้อกับน้องจิ๊บของกูหรือเปล่า ที่ผ่านมาคงอาจจะยังตื่นไม่พอครับมาวิธีสุดท้ายเราอาจจะต้องมีตัวช่วยซะหน่อยครับหลายคนคงคิดไว้แล้วใช่ไหมครับ สูตรของเราไม่ธรรมดาครับเครื่องดื่มชูกำลังกาแฟอีกหนึ่งป๋องเทลงไปในแก้วพร้อมๆกัน โอ้โห4 คูณ 100สงสัยต้อง100 คูณ 100พลังไฟฟ้าแสนโวลต์นี่ไอ้
พี่
โอ้ย โอ้ตื่นเลย โอ้ยเฮ้ยพลังไฟฟ้าแสนโวลต์
โอ้
100 คูณ 100ไปเลย อย่าลืมนำวิธีต่างๆไปใช้กันนะครับผมเห็นไหมนะครับว่าง่ายนิดเดียว <laughs> แคบจริงป่ะ สุดเลย แคบสุดแล้วนี้ แคบสุดแล้วนี้
แคบสุดแล้วนี่